สวัสดีค่ะ DIY ถักโครเชต์ง่ายๆมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาถักแบบนี้นะคะ โดยไม่ขึ้นฐานโซ่นะคะ ถักแบบพอหนึ่งคอหรือ เอฟ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มต้นโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วพันหัวเข็มค่ะ จิ้มทางด้านหลังนะคะ เราไม่จิ้มทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราจิ้มทางด้านหลังค่ะ จิ้มลงไปทางด้านหลังแบบนี้ เพื่อจะเป็นหลักค่ะ หลักแรก แล้วก็ควักมาค่ะ พอหนึ่งคอเลยค่ะ พอหนึ่งคอเลย จึ๊บ จึ๊บ จะได้หนึ่งหลักแล้วค่ะ รวมกับโซ่ด้วยก็เป็นสองค่ะ หลักที่สอง พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปตรงโซ่แรกที่เราขึ้นเมื่อกี้อะค่ะ แล้วก็พันมาค่ะ ดึงผ่าน ดึงผ่านออกมา จะมีได้สามเส้นในเข็มค่ะ ได้สามเส้นในเข็ม เราจะดึงผ่านเส้นแรกก่อนค่ะ เพื่อเป็นโซ่ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ดึงผ่านเส้นแรกเลยค่ะ เส้นเดียวนะคะ เนี่ยเป็นโซ่ค่ะ อันนี้คือเป็นโซ่ แล้วก็พอหนึ่งคอเลยค่ะ เป็นหลักเลย พอหนึ่งคอ หลักที่สองค่ะ หลักที่สามก็ทำเหมือนกันค่ะ พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลงไปที่โซ่ที่เราทำไว้ค่ะ โซ่ที่เราทำไว้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างล่าง มันจะเป็นโซ่เลยค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปที่เราทำโซ่ แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็ดึงผ่านอีกหลักหนึ่งเพื่อเป็นโซ่ แล้วก็เป็นหลักค่ะ พอหนึ่งคอ แบบนี้ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปสองเส้น ตรงโซ่ที่เราทำไว้ แล้วก็คล้องผ่านมา มีสามเส้นที่หนึ่ง เราทำโซ่ก่อนค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอเลยค่ะ จะทำทั้งหมดสิบหลักค่ะ เมื่อได้สิบหลักแล้ว โซ่สามเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม พลิกกลับค่ะ พลิกกลับ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปสิบหลักค่ะ ยาวไปจนถึงนี่เลยค่ะ เมื่อถึงสิบหลักแล้วจะทำยื่นออกไปค่ะ โซ่ห้าเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พลิกกลับค่ะ พลิกกลับมา พันหัวเข็มค่ะ จิ้มลงที่โซ่ที่สองค่ะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สองค่ะ จิ้มลงที่โซ่ที่สอง แล้วก็จิ้มลงที่โซ่ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงหลักค่ะ จิ้มตรงหลักเลย ก็ถักตามหลักไปเลยค่ะ อีกสิบหลักค่ะ เมื่อเราถักยาวมาถึงตรงนี้แล้วเราจะทำยื่นออกไปค่ะ ก็เริ่มเลยค่ะพันหัวเข็มค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปตรงโซ่ค่ะแล้วก็ดึงออกมาขึ้นมาค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำโซ่เลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยคือมีสามอันดึงผ่านอันที่หนึ่งก่อนค่ะเพื่อทำเป็นโซ่ค่ะ อันที่หนึ่งทำเป็นโซ่ค่ะแล้วก็ทำเป็นหลักเลยค่ะพอหนึ่งคอเลย แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ จิ้มลงไปที่เราทำโซ่เมื่อกี้ค่ะ จิ้มให้ได้สองเส้นนะคะ แล้วก็ดึงผ่านค่ะ ดึงผ่านมามีสามเส้นเส้นแรกทำเป็นโซ่ก่อนค่ะ ดึงผ่านเส้นแรกก่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอเลยค่ะ ได้สองหลักแล้ว หลักสุดท้ายค่ะพันหัวเข็มเหมือนกันค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปที่เราทำโซ่เมื่อกี้ เป็นสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ ดึงผ่าน แล้วก็ทำโซ่ค่ะ ดึงผ่านอีกหนึ่งหลัก แบบนี้ค่ะ ทำโซ่แล้วก็พอหนึ่งคอเลยค่ะ ทำหลักเลยได้สามหลักแล้วค่ะ ก็โซ่สามเลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ แล้วก็ถัก พอหนึ่งคอไปให้สุดแถวเลยค่ะ เมื่อถักมาจนสุดแล้วนะคะ โซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ พลิกกลับแล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงไปค่ะ ที่หลักเลยค่ะ ทุกหลักเลยค่ะ ทำแบบนี้อีก สามแถวค่ะรวมแถวนี้ด้วย เมื่อถักมาได้ครบแล้วนะคะพลิกชิ้นงานกลับ ลดห่วงจิ้มลงไปในหลักแรกเลยค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็ควักมา ดึงผ่านค่ะ เลื่อนห่วงมา ครั้งที่สองค่ะ ดึงผ่านเหมือนกัน แล้วก็ครั้งที่สามค่ะ ดึงผ่านค่ะ ลดห่วงสามครั้งค่ะ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอเลยค่ะ พอหนึ่งคอเลย สอง สาม ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบแล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ พันหัวเข็มจิ้มลงไปเลยค่ะ ถักให้สุดเลยค่ะ และครั้งสุดท้ายค่ะสิบ จบงานแบบนี้ค่ะ ทำลายต่อก็ได้นะคะ ทำลายต่อเพื่อทำเป็นที่รองแก้วค่ะ โซ่ห้าเลยค่ะ โซ่ห้าแล้วก็มาจิ้มตรงมุมนี้ค่ะ แล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ เลื่อนห่วงไป เพื่อไปให้ให้ถึงอีกมุมค่ะ มุมนี้ค่ะ เมื่อมาถึงมุมสุดท้ายแล้ว ดึงผ่านแบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่ห้าค่ะ ทำทั้งสี่มุมเลยนะคะ ทำทั้งสี่มุมเลยค่ะ เมื่อมาถึงมุมสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลื่อนห่วงไปค่ะ เพื่อไปขึ้นหลักใหม่ เลื่อนห่วงไป ดึงผ่านมาถึงหลักสุดท้ายแล้วก็ตรง ตรงช่องค่ะ ดึงมาค่ะ แล้วก็ X เลยค่ะ X เลย สอง รูดผ่านค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มดึงขึ้นมาทำตัว T ค่ะ สามอันดึงผ่านเลยค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มทำตัว F ค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ พอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอสองครั้งค่ะ ตัว F สองครั้งค่ะ พอหนึ่งคอ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ F สองครั้งค่ะ พอหนึ่งคอสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ตัว T ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปดึงขึ้นมามีสามรวบเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายตัว X ค่ะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ จิ้มลงไปดึงขึ้นมามีสองค่ะ รวบเลยค่ะ X ค่ะ ก็จะเป็นได้มุมแบบนี้ค่ะ ทำทั้งสี่มุมเลยนะคะ ทั้งทั้งสี่มุมเลยค่ะ เลื่อนห่วงไปก็จิ้มแล้วก็ดึงผ่านแบบนี้ค่ะ ทำทั้งสี่มุมเลย ถักมาได้มุมที่สี่แล้ว จบด้วย X เลยค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา มีสองรวบเลยค่ะ X เลยค่ะ จบค่ะ จะออกมาเป็นที่รองแก้วแบบนี้ค่ะ ตัดได้เลยค่ะ เป็นที่รองแก้วแบบนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กับ ดี ไอ วาย ถักโครเชต์ง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ